สวัสดีเพื่อนคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาดูข่าวของ Bitcoin ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก Bitcoin เนี่ยได้ร่วงแตะ 40,000 ดอลลาร์อย่างรุนแรง หลังจาก รัสเซียเนี่ยไล่ทูตอเมริกาออกจากประเทศ ข่าวนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกันด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แล้วก็ Bitcoin เนี่ย ถึงจุดต่ำสุดหรือยังที่ได้ร่วงลง แล้วก็จะขึ้นได้หรือยังในช่วงนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดไลค์กับช่อง crypto เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลย ในวันนี้ราคาของ Bitcoin นั้นได้มีการปรับฐานลงอย่างรุนแรงจนทำให้นักเทรด crypto หลายๆคนเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่กลัวหรือว่าเครียดอย่างหนัก เมื่อกราฟจาก TradingView เผยให้เห็นว่าราคาของ BTC หรือว่า Bitcoin นั้นได้ร่วงลงไปทำจุดต่ำสุดเดิมของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ถ้าเราดูจากกราฟนี้แล้วเนี่ย BTC หรือว่า Bitcoin เนี่ยก็ได้ร่วงลงอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ก็ถ้าสำหรับคนที่เป็น Day Trade หรือว่าคนที่เทรดรายวันเนี่ยก็อาจจะกังวลหรือว่าเครียดกันพอสมควรกัน แต่สำหรับคนที่ถือยาวหรือว่า DCA เนี่ยก็ไร้กังวลว่าไม่ต้องห่วง เพราะว่าเราก็ถือระยะยาวเนาะแต่ถ้าจะถามว่า มันถึงจุดต่ำสุดหรือยังอันนี้ก็ไม่มีใครทราบ เพื่อนๆก็สามารถที่จะศึกษาหรือว่าวิเคราะห์เปรียบเทียบจากเว็บไซต์อื่นว่าคลิปอื่นๆได้ ข้อมูลนี้ก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้เปรียบเทียบหรือพิจารณากันเท่านั้น หยวนดิจิทัลมูลค่ากว่า 315,000 ดอลลาร์ถูกทำธุรกรรมทุกวันในระหว่างการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวโดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของธนาคารกลางของประเทศได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าผู้ใช้งานต่างประเทศใช้กระเป๋าเงินฮาร์ดแวร์ในขณะที่คนในท้องถิ่นเนี่ยชอบใช้กระเป๋าเงินแบบซอฟต์แวร์มากกว่า ก็จะบอกว่านี่ก็อาจจะเป็นข่าวที่ดีอีกข่าวหนึ่งของ crypto เคอเรนซีที่อาจจะมีผู้คนเนี่ยหลั่งไหลกันเข้ามามากขึ้น ก็จะบอกว่าหยวนดิจิตอลเนี่ยก็เป็นของประเทศจีนที่เขาสร้างขึ้นมา และเขาก็กล่าวว่าชื่อของประเทศจีนนั้นปรากฏขึ้นทันทีหากพูดถึงสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือว่า CBDC ในช่วง หลายเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากได้เปิดตัวโครงการริเริ่มมากมาย เพื่อทำให้หยวนดิจิทัลนั้นเป็นที่นิยมไปอย่างกว้างขวาง อันนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าจะไป ดูจากเว็บไซต์อื่นหรือว่าข่าวสารอื่นๆได้ ก็จะบอกว่าหยวนดิจิทัลเนี่ยก็เป็น ทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ ประเทศจีนเนี่ยเขาได้ผลิตขึ้นมาหรือว่าสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะใช้แทน crypto เคอเรนซีก็เมื่อก่อนเนี่ยก็จะบอกว่า จีนเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบบิตคอยหรือว่า crypto เคอเรนซีมากนักเขาก็ประกาศแบน บิตคอยหรือว่า crypto เคอเรนซีเขาก็เลยผลิตหรือว่าสร้างหยวนดิจิทัลขึ้นมาเพื่อที่ ประชาชนหรือว่าพลเมืองของเขาเนี่ยจะได้ใช้หยวนดิจิทัลของเขามากขึ้นนั่นเอง แต่อย่างไรแล้วเพื่อนก็สามารถที่จะไปศึกษาหรือว่าวิเคราะห์เปรียบเทียบพิจารณาจากเว็บไซต์อื่นหรือว่าคลิปอื่นๆได้ ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า